สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เรากลับมาดูดอกไม้ ดูสิทุกคน นี่ตอนนี้เพียบเลย ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ดูสิเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ดอกไม้เต็มไปหมดเลย เนี่ยดอกนี้สวยมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นเลยเนาะ โอ้ แต่ดูสิทุกคน ดอกไม้อะเต็มไปหมดเลย ดูสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงแดดๆนะทุกคน ดูสิ ตอนนี้แบบว่า ดอกไม้ออกเต็มหมดเลยนะทุกคน ทุกคนดูสิเนี่ย เห็นไหม ตอนนั้นน่ะเรามา ดอกสีม่วง ตอนนี้เยอะแล้วนะทุกคน เพียบเลยดูสิ เฮ้ย สีฟ้า เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูอีกนะทุกคน ดูสิทุกคน ดู เราจะไปดูตรงที่มันแดดๆเนาะ โอ้ ดูสิ สวยไหมทุกคน นี่ขึ้นแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้ปลูกนะทุกคน อย่างสวยงามเลย นี่ 6 โมงเย็นแล้วนะทุกคน แล้วก็มีดอกสีขาวแล้วด้วยทุกคน นี่ ดู สีขาวก็กำลังออกนะทุกคน นี่ ดูสิ ดอกสีขาวเพียบเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางทะเลนะคะทุกคน ดูตามป่าที่ดอกไม้อะ สวยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูทะเล ใกล้ๆทะเล เสียงนกก็จิบจับจิบจับ ทะเลก็เป็นน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นนะทุกคน เนี่ย โอ้โห ดูสิ ตอนนั้นเรามานะ มีแค่นิดเดียว ตอนนี้ดอกไม้เยอะแล้วนะทุกคนเลย กำลังจะบาน สีขาวก็เพียบเลยขึ้นไปข้างบนนู่น ดูสีขาวทุกคน ดูสีขาวไปหมดเลย เยอะมากเลยนะ สีม่วงสีขาวด้วย สวยสวยสวย สวยทุกคนดูดิ ม่วงเต็มเลยอะ โอ้โห อลังการงานสร้าง เดี๋ยวไปดูตรงนู้น โอ้โห ม่วงเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้แบบว่าเป็นสวนเลยนะ ดูดิ มองไปทุกคน ดอกสีม่วง นี่มันมืดแล้วนะ ดอกไม้หมดเลยนะเนี่ย ดอกสีม่วงดูดิ ดูทุกคน ทุกคน ดูดอกไม้ที่ฟินแลนด์สิ สวยไหมทุกคน เยอะมากเลยดูดิ สีม่วงนะคะทุกคนเนี่ย โอ้โห สุดยอด ความสวยงามของธรรมชาติ นี่ป่าข้างบ้านนะ โอ้ย สวยสวย สวยมากเลย กินข้าวเสร็จก็เลยออกมาดู ดูดู เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงทะเลนะทุกคน ไปดูตรงทะเล มีหมูมีหมา เขาก็พาหมาออกมาเดินนะ โอ้โห เพียบเพียบ นี่เห็นไหม ตอนที่เรามาวันนั้นทุกคน มีแค่ดอกสองดอกเอง ตอนนี้นะดูดิ มองไปทางไหนก็ แต่วันนี้เรามาเย็นนะ เรามามืด โอ้โห เพียบเลยอะ โอ้ ดูสิ ดงดอกไม้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นดงดอกไม้ทุกคน คนเขาก็มาปั่นจักรยาน เนี่ยตรงไหนก็เต็มไปหมดเลย สวยสวย สวยสวยสวย สวยงาม ดูของความสวยงามของธรรมชาตินะทุกคนดูดิ โอ้โห ดอกไม้นี่นะ ดอกไม้ ดอกสีม่วงนะ ดอกสีขาวขึ้นแล้วแต่ไม่เยอะ ยังไม่เยอะ ตอนนี้ดอกสีม่วง 1 อาทิตย์กว่าๆ เขาก็จะหายไปนะทุกคนดูดิ โอ้ย สวยมากเลย สุดอลังการ งานช้าง ดอกไม้ ดอกไม้ป่านะ ดอกไม้ในป่า เราก็เดินลงไปดูทะเลนะ มันมีขึ้นนะตรงทะเล วันนั้นลงมาเพิ่งจะเห็นดอกสองดอกเอง ตอนนี้แบบ โอ้โห สุดยอด นี่สีขาวกำลังจะเกิดทุกคน สีขาวยังมีนิดเดียวเอง สีขาว แต่สีม่วงนี่แบบเต็มไปหมดเลย โอ้โห สวยสวย ไปดูทะเลไหม โอ้ มา มา นี่นะ เฮ้ย นี่ดอกอะไรเนี่ย ดอกนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน นี่ โอ้โห โอ้โห ดอกอะไรอะ นี่ดอกสีขาวทุกคน โอ้โห นี่ นี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาให้ดูดอกอะไรนี่ นี่ดอกอะไร นี่ สีม่วงเหมือนกันแต่คนละแบบ สีม่วงเลย สวย สวยงามมาก เต็มหมดเลย คนดูดิ สวยมาก หน้าดอกไม้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วนะทุกคน 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นแล้ว เห็นไหม ตะวัน ตะวัน 6 โมงเย็น ตะวันลับฟ้า เราจะพาไปดูทะเล ทะเล ทะเล ตะวันลับฟ้าแล้ว ตะวันลับฟ้าแล้วทุกคน เดินดูทะเลหน่อยนะทุกคนนะ ออกกำลังกาย กินข้าวเสร็จก็เลยออกมาเดินดูว่าดอกไม้มันขึ้นหรือยัง ขึ้นเพียบเลย โอ้ ตรงนี้นะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ทุกคนดูสิ เนี่ยเห็นไหม เขามาเล่น เขามานั่งทะเลกันแล้ว เอาเรือลงแล้ว บางคนก็เอาเรือลงแล้ว ดูสิ เขาทำที่นั่งเล่น ที่ว่าทำที่นั่งไว้ให้คนมานั่งเล่นน่ะ ก็จะมืดๆ หน่อยนะทุกคน เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มัน 6 โมงเย็นแล้ว เขาก็จะทำที่ไว้ให้คนนั่งเล่นเนี่ย เต็ม ประมาณนี้ โอ้ นี่ทุกคน ดอกไม้สีขาว ดูดอกไม้สีขาวทุกคน ทุกคนดูสิ ตรงเนี้ยสีขาวออกแล้ว โอ้ ข้างบนเพียบเลย ดูสิทุกคน ตรงนี้สีขาว สีขาวที่สวยงามเลยนะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย